กินคาร์โบไฮเดรตเยอะทำให้อ้วน วี เอส กินแป้งยังไงไม่อ้วน หัวข้อการนำเสนอ หนึ่ง คาร์โบไฮเดรตคืออะไร สอง ประเภทของคาร์โบไฮเดรต สาม บทบาทของคาร์โบไฮเดรตในร่างกาย สี่ กินคาร์โบไฮเดรตเยอะๆแล้วทำให้อ้วนจริงหรอ ห้า กรณีที่จะทำให้ได้รับคาร์บมากเกินไป หก ไม่ทานคาร์โบไฮเดรตเลยได้ไหม เจ็ด ทานคาร์โบไฮเดรตอย่างฉลาดไม่มีอ้วน แปด แหล่งอ้างอิง คาร์โบไฮเดรตคืออะไร คาร์โบไฮเดรตเป็นสารอาหารหลักที่ร่างกายใช้เป็นแหล่งพลังงานสำคัญ ประกอบด้วยองค์ประกอบหลัก สาม ชนิด ได้แก่คาร์บอน ไฮโดรเจน และออกซิเจน โดยร่างกายสามารถย่อยสลายคาร์โบไฮเดรตให้เป็นน้ำตาลกลูโคส ซึ่งใช้เป็นพลังงานสำหรับการทำงานของเซลล์ สมอง และอวัยวะต่างๆ ประเภทของคาร์โบไฮเดรต หนึ่ง คาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว เป็นคาร์โบไฮเดรตที่มีโครงสร้างทางเคมีง่าย ทำให้ร่างกายสามารถย่อยและดูดซึมได้เร็ว แบ่งออกเป็นสองประเภทหลัก น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว เช่น กลูโคส ฟรุกโตส กาแลคโตส น้ำตาลโมเลกุลคู่ เช่น ซูโครส แลคโตส มอลโตส แหล่งอาหาร น้ำตาล ขนมหวาน น้ำผึ้ง ผลไม้บางชนิด นม และผลิตภัณฑ์จากนม สอง คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน มีโครงสร้างที่ซับซ้อนกว่า ร่างกายใช้เวลาย่อยนานกว่า ทำให้พลังงานถูกปล่อยออกมาอย่างช้าๆ แบ่งออกเป็นสองประเภท โอลิโกแซคคาไรด์ เช่น อินูลิน และฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ พบในกระเทียม หัวหอม ถั่ว พอลิแซคคาไรด์ เช่น แป้ง และไฟเบอร์ แหล่งอาหาร ข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีต คีนัว มันเทศ ถั่ว ผักต่างๆ บทบาทของคาร์โบไฮเดรตในร่างกาย หนึ่ง เป็นแหล่งพลังงานหลัก หนึ่ง กรัมของคาร์โบไฮเดรตให้พลังงาน สี่ กิโลแคลอรี่ ร่างกายใช้กลูโคสจากคาร์โบไฮเดรตเป็นพลังงานหลัก สอง ช่วยทำงานของสมองและระบบประสาท สมองต้องใช้กลูโคสเป็นพลังงานหลัก หากขาดคาร์โบไฮเดรตอาจส่งผลให้สมองล้า มึนงง หรือมีอาการสมองตื้อ สาม สำรองพลังงานในรูปไกลโคเจน คาร์โบไฮเดรตส่วนหนึ่งจะถูกเก็บในตับและกล้ามเนื้อในรูปของไกลโคเจน เพื่อนำมาใช้ในกรณีที่พลังงานไม่เพียงพอ สี่ ช่วยในการทำงานของระบบขับถ่าย ใยอาหารจากคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ช่วยให้ลำไส้ทำงานปกติ และลดความเสี่ยงของอาการท้องผูก กินคาร์โบไฮเดรตเยอะๆทำให้อ้วนจริงหรอ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจหลักการของการย่อยคาร์โบไฮเดรตมาเป็นพลังงานเสียก่อน เมื่อร่างกายได้รับคาร์โบไฮเดรตเข้าไป ไม่ว่าจะมาในรูปแบบใด จะข้าว น้ำตาล แป้ง ขนมปัง ผลไม้ ผัก คาร์โบไฮเดรตเหล่านี้จะถูกย่อยเป็นโมเลกุลที่เล็กลง คือกลายเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว หรือที่เรียกว่ากลูโคส และจะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด กระจายไปตามเซลล์ต่างๆ และนำไปใช้เป็นพลังงานของระบบอวัยวะต่างๆในร่างกาย จากนั้นส่วนที่เหลือจะถูกลำเลียงเอาไปเก็บไว้ในตับและกล้ามเนื้อ หรือที่เรียกว่าไกลโคเจน ส่วนที่เหลือจะเก็บในกล้ามเนื้อและตับ อีกส่วนที่เหลือจากเก็บจะถูกตับแปรสภาพกักเก็บไว้เป็นพลังงานสำรองในรูปแบบของไขมัน ซึ่งไขมันเหล่านี้จะค่อยๆสะสมพอกพูนขึ้นใต้ชั้นผิวหนังและตามอวัยวะภายในต่างๆ เราจึงค่อยๆอ้วนขึ้น เพราะอย่าลืมว่าทุกครั้งที่ร่างกายใช้พลังงาน ร่างกายจะใช้พลังงานจากอาหารที่ทานเข้าไปก่อน จากนั้นมาใช้พลังงานไกลโคเจน เมื่อทั้งสองแหล่งนี้หมดลงจึงจะดึงไขมันสะสมมาใช้ตามลำดับ นอกจากนี้เหตุผลที่ทำให้คาร์โบไฮเดรตเป็นตัวการของความอ้วนคือ การทานคาร์โบไฮเดรตที่ย่อยไว อย่างเช่น แป้งขาว ขนมปัง น้ำตาล ขนมหวาน น้ำอัดลมในปริมาณที่มากเกินไป คาร์บเหล่านี้เป็นคาร์บที่ร่างกายดูดซึมได้ง่าย เมื่อดูดซึมง่ายก็จะทำให้มีน้ำตาลอยู่ในกระแสเลือดมาก เมื่อมีน้ำตาลมากขนาดนั้น ร่างกายจะส่งสัญญาณไปที่ตับอ่อน ให้เพิ่มระดับอินซูลินขึ้น เพื่อลดระดับน้ำตาลเลือด โดยการเร่งนำพลังงานไปใช้ในระบบ เก็บเป็นไกลโคเจน แต่ด้วยกลูโคสมีจำนวนมากและปริมาณกล้ามเนื้อมีจำนวนจำกัด หรือไม่สามารถกักเก็บได้ทัน จึงนำไปเก็บในรูปแบบไขมันสะสมที่ทำได้ง่ายและไม่มีพื้นที่จำกัดแทน ไม่ทานคาร์โบไฮเดรตเลยได้ไหม เมื่อมาถึงตรงนี้หลายคนคงหวาดกลัวกับการทานแป้งไปเลย พานจะบอกเลิกตัดขาดกับการทานคาร์บไป ซึ่งมีหลายทฤษฎีลดน้ำหนักที่ใช้วิธีการพร่องแป้ง หรือการจำกัดปริมาณคาร์โบไฮเดรตให้อยู่ในระดับต่ำ อย่างทฤษฎีแอตคินและคีโตเจนิก ซึ่งสามารถลดปริมาณไขมันได้จริง แต่ก็มีความเสี่ยงสูงเช่นกัน เพราะการที่จะลดปริมาณคาร์บให้ต่ำมากๆ จะทำให้ร่างกายขาดสารอาหารกลุ่มวิตามิน บี และด้วยที่คาร์บเป็นพลังงานหลักในการดำรงชีวิต การลดคาร์บให้ต่ำจึงจำเป็นจะต้องเพิ่มพลังงานให้ร่างกายจากส่วนอื่น แทนโดยการเพิ่มปริมาณการทานไขมันและเนื้อสัตว์ ซึ่งก็มีความเสี่ยงที่จะได้รับไขมัน ไขมันอิ่มตัวและคอเลสเตอรอล ที่ทำให้เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและความดันโลหิตได้ นอกจากนี้เมื่อเราตัดคาร์บปริมาณน้ำตาลในเลือดของเราจะต่ำลง ปริมาณพลังงานคาร์บไม่เพียงพอ ทำให้การเผาผลาญไขมันไม่สมบูรณ์ ทำให้ไขมันก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นสารประเภทคีโตน ซึ่งจะเกิดขึ้นที่ตับ มีผลทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย วิงเวียน หน้ามืด หงุดหงิด อารมณ์แปรปรวน ในกรณีที่อดอาหารอย่างอื่นร่วมด้วย ร่างกายจะลดการเผาผลาญไขมันลง พร้อมกับค่อยๆย่อยสลายโปรตีนจากกล้ามเนื้อมาแทน เมื่อกล้ามเนื้อน้อยจะทำให้เมื่อกลับมาทานคาร์โบไฮเดรตเพียงเล็กน้อย ก็จะทำให้เกิดไขมันสะสมได้ไวกว่าปกติ หรือเกิดภาวะโยโย่เอฟเฟกต์นั่นเอง ทานคาร์โบไฮเดรตอย่างฉลาดไม่มีอ้วน สิ่งสำคัญอีกสิ่งคือ การเพิ่มพื้นที่การกักเก็บคาร์บด้วยการออกกำลังกายเป็นประจำ เพราะการออกกำลังกายจะช่วยระบายไกลโคเจน ทำให้มีพื้นที่ในกล้ามเนื้อเหลือพอที่จะกักเก็บ และการออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อ เมื่อมีกล้ามเนื้อมาก ก็สามารถเก็บไกลโคเจนได้มาก คนที่ออกกำลังกายจึงอ้วนยากกว่าคนที่คุมอาหารเพียงอย่างเดียว